วันนี้ เรามาดู เด็กดื้อสองตัว แย่งของเล่นกันนะคะ สังเกตให้ดีเนี่ย ไอห่วงขาวๆเนี่ยมีอยู่สองอัน ก็เป็นของ ตัวละอันนั่นแหละ เราให้เขาตัวละอันอยู่แล้ว สังเกตดูนะคะ ที่จริงเราให้เขาตัวละอัน แต่ตอนเนี้ย มันไปอยู่กับมิดเดิล นี่ไงทั้งสองอันเลย สองอันเลยนะ สังเกตไหมโอ้โหอย่างนี้ทุกคืน มิดเดิล เขาไปแย่งน้องมิกกี้เจ้าตัวขาวมา น้องมิกกี้เขาจะไม่ยอมเขาจะเอาคืนของของเขาก็จะเอาคืน แต่เจ้ามิดเดิลเนี่ยขี้หวงมาก สังเกตนะคะสังเกตดูสังเกตดู ตอนนี้ได้ละตัวละอันละ ตัวละอันแล้วนะ สังเกตดูอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ของใครของมันแล้วตอนนี้ นั่นเห็นไหมเอ่ยเห็นไหม <laughs> นี่แหละคือเจ้ามิดเดิลค่ะเจ้าตัวน้ำตาลนี่แหละ ขี้โกงน้องมากเห็นไหม ไม่มีปากมีเสียงนะคะเสียงเห่าไม่มี เอาละเอาละจะขึ้นน้อง ตัวผู้เหมือนกันนะคะไม่ใช่ตัวเมียเลยนะ เห็นไหมถ้าตะครุบน้องได้แล้วจะขึ้นทันที จะแสดงความเป็นตัวผู้ที่ยิ่งใหญ่ น้องก็จะไม่ยอม เขาไม่ยอมค่ะเจ้านั่นขี้หงุดหงิดขี้รำคาญเลยนะเจ้าน้องมิกกี้เนี่ย เห็นไหม มิกกี้เสียงดังมาก มิดเดิลไม่มีเสียงนะแต่กระโดดหาอย่างเดียว ขี้โกง น้องจะเอาคืนน่ะ เนี่ย พอข่มน้องได้ก็จะขึ้นแบบสันดานตัวผู้เด๊ะเลย ว้ายดึงหูน้อง เขาแย่งของกันทุกคืนนะคะ เพราะว่าของเล่นเนี่ยเราจะไว้บนเตียง พอขึ้นเตียงปั๊บเนี่ยจะเกิดสงครามทันที โอ้มันมาก แบบนี้แหละ ถ้าเรานอนเนี่ยข้ามหัวข้ามหางเราเลย ได้แล้ว น้องได้แล้ว นั่นดูดูดูนะ ดูนะ เพิ่ง4 เดือนเอง เป็นหนุ่มแล้ว ครึ่งหนึ่งคนนอนค่ะ อีกครึ่งหนึ่งอ่ะ จะเป็นหมานอนนะคะ ถ้าสังเกตบนเตียงนอนเราตอนนี้ จะมีกระดาษรองฉี่เขานาน เห็นไหมเห็นไหม เขาไปปล่อยฉี่ใส่กระดาษละ เรียบร้อยละ นั่น โอเคนะคะ คืนนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอเก็บฉี่เขา สวัสดีค่ะ